สนับสนุนรายการโดย หยุดโลกร้อน สร้างคุณภาพชีวิตด้วยปุ๋ยอินทรีย์ TPI เสนอรายการเกษตรอินทรีย์ชี้ช่องรวย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
เกษตรอินทรีย์ที่ช่องรวย
ชี้ช่องรวยครับ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้เคล็ดลับและวิธีการทำเกษตรอินทรีย์ครับ
ค่ะ
ที่เรายืนอยู่นี้คือศูนย์เพาะชำกล้าไม้ค่ายพหลโยธิน
ค่ะ ส่วนหนึ่งเนี่ยนะคะมาจากคำถามของคุณผู้ชมด้วยที่ส่งมาเข้ามาถามเรานะคะ
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องของต้นไม้เกี่ยวกับเรื่องของการปลูกผัก แต่ว่ามีความน่าสนใจอีกอย่างนะคุณผู้ชมนั่นก็คือมีคนถามเข้ามาในเรื่องของต้นพยุงเราก็เลยคิดว่าเราเลือกสถานที่ตรงนี้ดีกว่า เพราะว่าได้ทราบมาว่าที่นี่เนี่ยเขาเพาะเลยน้องแชมป์
นะฮะเขาเพาะพันธุ์ต้นพยุง
ถูกต้อง
เนื่องจากว่า ตอนนี้ ในป่า คนตัดไม้ทำลายป่ากันเยอะ
ใช่
แล้วที่สำคัญเนี่ยเป็นต้นไม้ที่หายาก
ถู
นะครับแล้วมีราคาแพงมากๆเลย
ก ค่ะ
ตอนนี้อยู่กับพี่การ
ครับผม
นะครับ
ค่ะ
ครับผม
พันโทการใช่ไหมครับสวัสดีคร
ครับ ครับ สวัสัดี
บ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับน้องครับ คือดำริของท่านผู้บัญชาการศูนย์การทหารปืนใหญ่นะครับท่าน
ครับ
พลตรีบุญธรรมอุทิศนะครับ ท่านเห็นว่าทางปัจจุบันนั้นป่าไม้เราก็ได้ถูกทำลายไปเยอะ
ครับ
โดยเฉพาะพันไม้ที่หายากต่างๆนะครับโดยเฉพาะพันธุ์พยุง
ค่ะ
ท่านมีดำริว่าเราน่าจะคิดโครงการหนึ่งขึ้นมาซึ่งอย่างน้อยเพื่อสนองพระราชดำริของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเรื่องการอนุรักษ์ธรรมชาติด้วย
อืม
จึงได้จัดโครงการ เรื่องต้นไม้ของพ่อขึ้นมา ท่านผู้บัญชาการมีนโยบายว่าขยะศูนย์ปืนต้องเป็นศูนย์
ค่ะ
นั้นสิ่งหนึ่งที่ช่วยให้กำลังพล มีความอะไรฮะ มีกำลังใจในการที่เก็บขยะนั่นคือเราส่วนใหญ่เขารับซื้อขวด
อ๋อ
ความพอเพียงเนี่ยต้องเกิดจากว่ามันอยู่ใกล้ใกล้ไม้ใกล้มือด้วยนะ
ค่ะ
ถ้าเราไปทำแปลงเกษตรที่มันห่างจากที่ทำงานหรือที่บ้านเนี่ยมันก็ความกระตือรือร้นในการที่จะให้เขาเกิดความพอเพียงจะไม่เกิด
ท้าให้ลองปุ๋ยอินทรีย์ฮิวมิกสูตรปรับปรุงคุณภาพดินตรา TPI มีส่วนประกอบของกรดฮิวมิกช่วยให้ดินร่วนซุย พร้อมธาตุอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช เช่นไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม และปุ๋ยอินทรีย์โกรออร์แกนิก สูตรเร่งการเจริญเติบโตของพืชตรา TPI มีทั้งกรดอะมิโน กรดอินทรีย์ต่างๆ และฮอร์โมนที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช เช่นออกซิน จิบเบอเรลลิน และไซโตไคนิน ชัดเจน เพิ่มผลผลิต แก้วิกฤตเกษตรกร ปุ๋ยอินทรีย์ฮิวมิกสูตรปรับปรุงคุณภาพดิน และปุ๋ยอินทรีย์โกรออร์แกนิก สูตรเร่งการเจริญเติบโตของพืชตรา TPI พร้อมจำหน่ายแล้วต้นปี 2554 ผู้ที่สนใจหรือต้องการเป็นตัวแทนจำหน่าย ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 02 285 5090 02 285 5090
ทุกย่างก้าวของการเติบโตล้วนมีความสำคัญ เราเชื่อมั่นในเส้นทางที่ก้าวเดิน บนความตั้งใจจริง ที่จะส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดี ควบคู่กับการดูแลสิ่งแวดล้อม เพื่อประโยชน์สูงสุดต่อสังคม และคนไทยทุกคน เติบโตร่วมกันได้อย่างยั่งยืน PTT Global Chemical 1 ใน 10 บริษัทชั้นนำของโลก ด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืนในกลุ่มธุรกิจเคมีภัณฑ์จาก DJSI
ท้าให้ลอง ปุ๋ยอินทรีย์ฮิวมิกสูตรปรับปรุงคุณภาพดินตรา TPI มีส่วนประกอบของกรดฮิวมิก ช่วยให้ดินร่วนซุย พร้อมธาตุอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช เช่นไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม และปุ๋ยอินทรีย์โกรออร์แกนิก สูตรเร่งการเจริญเติบโตของพืชตรา TPI มีทั้งกรดอะมิโน กรดอินทรีย์ต่างๆ และฮอร์โมนที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช เช่นออกซิน จิบเบอเรลลิน และไซโตไคนิน ชัดเจน เพิ่มผลผลิต แก้วิกฤตเกษตรกร ปุ๋ยอินทรีย์ฮิวมิกสูตรปรับปรุงคุณภาพดิน และปุ๋ยอินทรีย์โกรออร์แกนิก สูตรเร่งการเจริญเติบโตของพืชตรา TPI พร้อมจำหน่ายแล้วต้นปี 2554 ผู้ที่สนใจหรือต้องการเป็นตัวแทนจำหน่าย ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 02 285 5090 02 285 5090
หยุดโลกร้อน สร้างคุณภาพชีวิตด้วยปุ๋ยอินทรีย์ TPI
วันอังคารที่ 19 สิงหาคม 2557 บริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชน ร่วมกับบริษัท Dairy Home จำกัด และบริษัท Nature Work Asia Pacific จำกัด จัดงานเปิดตัวนวัตกรรมใหม่เพื่อสิ่งแวดล้อม บรรจุภัณฑ์ไบโอพลาสติกสำหรับโยเกิร์ต ภายใต้แบรนด์ INGO การร่วมมือของทั้ง 3 บริษัทในครั้งนี้ มีเจตนารมณ์ในการดูแลผู้บริโภค และเป็นส่วนหนึ่งในการรักษาสิ่งแวดล้อม เพื่อความยั่งยืนของสังคม
ครับก็ต้องบอกว่าการร่วมมือกันระหว่าง PTTGC หรือกับ NatureWorks นะครับซึ่งเป็นผู้ผลิตเม็ดไบโอพลาสติกแล้วก็ทาง Dairy Home นะครับซึ่งผลิตนมออร์แกนิกนะครับหรือโยเกิร์ตออร์แกนิกก็ต้องบอกว่าเราเนี่ย คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมเราก็มองไว้กับหลายๆรายนะครับที่ในเมืองไทยนะครับแล้วเราก็คิดว่าเราอีกหน่อยเราจะมองไปดูถึงผู้ผลิตต่างประเทศ ซึ่งเดี๋ยวนี้เขาก็มีฐานมาที่ตลาดในเมืองไทยนะครับเราก็คิดว่าเราจะเริ่มต้น โดยการเข้าไปช่วยสนับสนุนกัน แล้วก็ช่วยกันวิจัย แล้วก็ช่วยกันใช้ผลิตภัณฑ์ไบโอพลาสติกให้มันขยายผลออกไปมากขึ้น
อย่างไรก็ตาม การพัฒนานวัตกรรมเพื่อเพิ่มคุณค่าให้กับสินค้า มุ่งคำนึงถึงการดูแลสิ่งแวดล้อมเป็นสำคัญ การเปิดตัวบรรจุภัณฑ์ถ้วยโยเกิร์ตไบโอพลาสติกในครั้งนี้ ถือเป็นอีกก้าวที่กลุ่ม PTT Global Chemical ได้นำนวัตกรรมด้านไบโอพลาสติกไปสู่ผู้บริโภคยุคใหม่ ที่มีความห่วงใยและต้องการมีส่วนร่วมในการดูแลสิ่งแวดล้อม
อยากจะถามก่อนเลยว่าอย่างต้นพยุงเนี่ยจริงๆแล้วโครงการนี้หรือว่าการเริ่มต้นโครงการนี้มันเริ่มต้นมาได้ยังไงคะ
คือดำริของท่านผู้บัญชาการศูนย์การทหารใหญ่นะครับท่าน
ครับ
พลตรีบุญธรรมอุฤทธิ์นะครับ ท่านเห็นว่าทางปัจจุบันนั้นป่าไม้เราก็ได้ถูกทำลายไปเยอะ
ครับ
โดยเฉพาะพันไม้ที่หายากต่างๆนะครับโดยเฉพาะพันธุ์พยุง
ค่ะ
ท่านมีดำริว่าเราน่าจะคิดโครงการขึ้นมาซึ่งอย่างน้อยเพื่อสนองพระราชดำริของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเรื่องการอนุรักษ์ธรรมชาติด้วย
อืม
จึงได้จัดโครงการ เรื่องต้นไม้ของพ่อขึ้นมานะครับ
ครับ
โดย เป็นศูนย์การทหารใหญ่นั้นก็จะได้ดำเนินการในการเพาะพันธุ์กล้าไม้ที่หายากนะครับ
ครับ
พวกพยุงมะค่าโมง พวกแคนาอะไรต่างๆเนี่ยที่หายากแล้วก็จัดเป็นโครงการ3ปีขึ้นโครงการนี้3ปีปลูกปีละ 333,333 ต้น
โอ้โห
นะฮะก็คือ3ปีก็ประมาณเกือบล้านต้น
รู้เลยว่าโครงการนี้นะคะมีความสำคัญจริงๆใจความหลักๆที่เปิ้ลฟังดูแล้วนอกจากที่จะเป็นไม้มงคลไม้เศรษฐกิจอะไรแล้วแต่ส่วนหนึ่งคือเราต้องการทำให้ผืนแผ่นดินนี้กลับไปสู่ป่าเหมือนเดิมเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าประเทศไทยของเราจะมีป่าที่อุดมสมบูรณ์เหมือนเดิม
ใช่
ใช่แล้วล่ะครับ
อันนี้เพียงแค่โครงการแรก
ใช่แล้วแต่ที่นี่ยังมีอีก
ครับ
หลายโครงการ
ครับมีครับ
นะครับแล้วในส่วนของที่ผู้พันการได้ดูแลมีอะไรบ้างครับ
ที่มีอยู่ก็มีเรื่องที่สำคัญก็คือเรื่องนอกจากการเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงอะไรต่างๆทำที่พื้นที่ที่เรามีอยู่
ครับ
ก็เป็นส่วนของกองร้อยหน่วยขึ้นตรงของกองพันบริการศูนย์การทหารใหญ่ก็ยังมีโครงการกระบือบำบัด มีศูนย์อนุรักษ์กระบือไทย
ครับ
ซึ่งได้จากการไถ่ชีวิตกระบือทุกปีตั้งแต่ปี 50 เป็นต้นมานะฮะปีละ2ครั้งเนื่องในวันพ่อกับวันแม่
ครับ
นะครับเพื่อเทิดพระเกียรติทั้งสององค์ท่าน
อืม
หลังจากไถ่กระบือปี 50 แล้วเนี่ยเราก็ จัดที่เลี้ยง
ครับ
ให้เขานะทั้ง 50 ตัวปี
อืม
51 ท่านผู้บัญชาการศูนย์การใหญ่ท่านเลยตั้งโครงการเกี่ยวกับ ศูนย์รักษ์กระบือไทยขึ้นมาซึ่งเอา กระบือที่ไถ่ชีวิต มาเลี้ยงไว้มาดูแล
ครับ
แล้วก็สานต่อสืบสานวัฒนธรรมก็คือถ้ามีเกษตรกรประชาชนหน่วยงานภาครัฐเนี่ยต้องการที่จะเอากระบือไปใช้งาน
ค่ะ
ครับ
นะไม่ใช่เอาไปกินนะฮะเอาไปใช้งานเนี่ยก็สามารถติดต่อศูนย์ปืนได้
อืม
ค่ะ
อา
แต่เรามีข้อแม้ว่าคุณทำสัญญากับทางศูนย์การทหารปืนใหญ่ นะครับแล้วก็ห้ามเมื่อเอาไปเลี้ยงให้เอาไปเลี้ยงจริง
อ๋อ ครับ
ห้ามเอาไปขายห้ามเอาไปทำในสิ่งที่ไม่ใช่ในจุดประสงค์ของโครงการ
เอาล่ะแต่เราก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งในเรื่องของอินทรีย์ในการเกษตรแบบอินทรีย์เห็นว่าที่นี่ก็ทำการเกษตรแบบอินทรีย์ด้วยเหมือนกัน
ครับการเกษตรก็ถือว่า เป็นสิ่งที่ฐานคุ้นเคยมากสุดละ
อืม ค่ะโอ
นะเราก็จะมีพวก
้
อืม
ผลิตภัณฑ์ต่างๆเช่นในต้นพยุงใช่ไหมครับที่
ค่ะ
ครับ
ทำไว้อันนี้เดี๋ยวที่มะค่าโมงเราก็เก็บเม็ด เราไม่ซื้อเม็ดเราเอาเม็ดตามที่ในค่ายเนี่ยต้นมะค่าโมงเยอะ
ค่ะ
เราก็เก็บเม็ดมาเสร็จแล้ว
อืม
มาฝานมาชำมีปลูกผักถั่วฝักยาวอย่างนี้อันนี้ของจริงนะฮะ
ถั่วฝักยาวด้วย
ของจริงไหม
ของจริงเฮ้ย
โอ
มัน้ไม่แข็งเลย
นะฮะแล้วก็ครับก็จะมีพวก
ไม่ ครับ
EM
EM
นี่อันนี้ทำขายด้วยนะฮะ
ค่ะ
อืม
ก็ขวดประมาณ20 บาทไม่ พอขาย
โห
ครับ
ต้นทุนไม่อยากบอกต้นทุนเท่าไหร่ต้นทุนเลขตัวเดียว นะ
เออ
ต้นทุนน้อยมากแทบ
ครับ
ไม่มีต้นทุน
โห
ขวดที่ได้คือขวดรีไซเคิล
ค่ะ
เราก็เอาขวดรีไซเคิลตามบ้านพักท่านผู้ช่วยการมีนโยบายว่าขยะศูนย์ปืนต้องเป็นศูนย์
ค่ะ
นั้นสิ่งหนึ่งที่ช่วยให้กำลังพล
อืม
มีความอะไรฮะ มีกำลังใจในการที่เก็บขยะนั่นคือเราส่วนหนึ่งเขารับซื้อขวดน้ำยาล้างจานนี่กลุ่มแม่บ้าน
อ๋อ
อืม
เนี่ยกลุ่มแม่บ้านของศูนย์ใหญ่นะทำเองเนี่ยผมบอกกำไร
ครบ
50%
ค่ะ
นะฮะก็คือ
โอ้โห
โหครึ่งต่อครึ่งเลย
ไปซื้อ ชุดสำเร็จมาแล้วก็ให้แม่บ้านที่ตามกองร้อยทำ
ค่ะ แล้วก็ตรงนี้อันนี้คือ
อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรครับไม้ประดับนะครับหมวดควบคุมเนี่ยมีหน้าที่ส่วนหนึ่งนะครับที่ชอบในการประดับประดาต้นไม้
ค่ะ
ครับ
ในพิธีการต่างๆของค่ายนะครับของศูนย์การทำวิจัยนะเราก็จะชำต้นไม้ต่างๆไว้ถ้าน้องเห็นนะคือชำต้นไม้ต่างๆเอาไว้ไม่ต้องไปซื้อฮะบางทีเรามีจัดงานต่างๆก็หน่วยงานข้างนอกก็จะให้เราไปช่วยประดับด้วยแล้วก็จะมีเรื่อง กิจกรรมเรื่องการเผาถ่านนะฮะ
การเผาถ่าน
อ๋อเรื่องเผาถ่าน
เผาถ่านอันนี้จะเป็นอาจจะเป็นเศษหน่อยเพราะว่า
จากไม้อะไรคะเนี่ย
อันนี้จากไม้ก็คือศูนย์ตามที่น้องทราบแล้วว่าศูนย์การอันนี้อาจจะเป็นอันเล็กหน่อยนะเนื่องจากว่าเราเศษมาตัวใหญ่
ค่ะ
ครับ
อันใหญ่ๆนะก็ขายหมดแล้ว
ค่ะ
ครับ
นะครับก็คือศูนย์การใหญ่มีพื้นที่เยอะ
ค่ะ
ครับผม
เมื่อพื้นที่เยอะเนี่ยผู้บัญชาการท่านรักป่าป่าก็เยอะตามมาด้วยเมื่อป่าเยอะเนี่ยมันก็มีต้นไม้ต้นไม้ เกิดแก่เจ็บตายรู้ไหมฮะต้นไม้ก็ต้องตาย เมื่อต้นไม้ตายเนี่ยเราก็เอาต้นไม้น่ะมาทำประโยชน์
อืม
นะครับตั้งแต่ ทั้งต้นเลยฮะ
ครับ
คือต้องบอกว่าต้องตายเองธรรมชาตินะฮะเราไม่มีนโยบายในการท่านผู้การไม่มีนโยบายในการตัดถ้าเป็นไม้ดีอยู่เนี่ยเราก็จะแปรรูป
ให้ปัด
แล้วก็เอาไม้เนี่ยมาใช้ประโยชน์ในงานของราชการทั้งหมดนะครับเช่นทำเก้าอี้ต่างๆเดี๋ยวน้องจะเห็นว่าที่โอลิสฮอลคือที่พักของแขกของศูนย์ใหญ่ก็จะมีไม้นั่นคือไม้จากต้นไม้ที่ตายนั่นเองนะฮะปี
ครับผม อืม
ค่ะ
54น้ำท่วมศูนย์ปืนเหมือนกันแต่ฝั่งป่า แล้วปัจจุบันเนี่ยต้นไม้ยืนตายหลายต้นนะต้นกำปู ไม้ก็ใช้ประโยชน์ไม่ได้แล้ว ก็ขออนุญาตผู้บัญชาการตัด เสร็จแล้วก็มาทำฟืนแล้วก็ให้ลูกน้องเอาฟืนไปขายต่อ
ค่ะ
ครับผม
โดยเราต้องเอากำไรส่วนหนึ่งไว้พัฒนาหมวดควบคุมของเรา
อืม
ค่ะ
นะฮะอันนี้ก็เป็นแนวทางที่ได้ทำมา
ฟังมาถึงตอนนี้แล้วจริงๆแล้วในศูนย์ทหารปืนใหญ่เนี่ย
ครับ ศูนย์การทำครับ
ทำอะไรมากมายหลายอย่างเลย
ใช่
จริงๆเห็นบอกว่าเมื่อกี้ปลูกผักกินเองด้วย
ใช่มีปลูกผักจะเห็นว่าถั่วจะหงิกงอไหมครับ
ครับ
จะไม่ได้ทรงไม่สวยแต่จริงๆที่น้องเห็นว่าเราไม่ฉีดยาฆ่าแมลง
ครับ
ใช่ค่ะพ่อ
นะเราก็ใช้น้ำส้มควันไม้
ครับ
นะมาฉีดอะไรต่างๆนะฮะ
อืม
อืม
ก็ได้ผลผลิตที่มาอันนี้เป็นช่วงปลายฤดูมันละ
เนี่ยจริงๆแล้วหลักๆแล้วที่นี่อย่างแปลงเกษตรที่ทำเนี่ยทำเพื่อที่เราจะเลี้ยงกำลังพลทหารเป็นหลัก
ฮะ แต่พูดจริงๆว่าเราทำเนี่ยเราส่วนใหญ่จะซื้อจากผู้ประกอบการภายนอกแต่ที่เหลือเนี่ยฮะเราจะมีส่วนหนึ่งให้กำลังพลได้มีช่องทางในการหาอาชีพเสริม
มากกว่าไหม อ๋อ อ๋อมัน
นะฮะ
อืม
เป็นการหาอาชีพเสริมให้กับกำลังพล
ใช่เพราะอย่างแรกต้องถามเมนูทหารก่อนทหารอยากกินอะไรแล้วมันก็ดาวมาถึงผู้ผลิตว่าเราจะไปซื้ออะไรการซื้อจากผู้ประกอบการภายนอกมันทำให้เราสามารถเลือกอาหารได้ตามที่ทหารต้องการส่วนอาหารของกำลังพลเนี่ยพืชผักต่างๆก็ต้องดูว่าเมนูนั้นเป็นตรงไหมถ้าตรงก็ซื้อมาแต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่เหลือขายเท่าไหร่หรอกครับ
ครับ อืม
<laughs> ก็จะทำกินเองบ้างอะไร
ครับ
ค่ะ
ต่างบ้างอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะฮะของน้องตกเย็นมา4
ค่ะ
โมง สวนผักอยู่หน้าที่ทำงานอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
ก็เด็ดกลับไปกินบ้านง่าย
อืม
อืม
สุดแล้วฮะ
อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าวิถีชีวิตแบบพอเพียงนะ
ความพอเพียงครับ
เพราะว่ามันทำให้เราได้เห็นวิถีชีวิตว่าใครว่าอย่างทหารเนี่ยจะไม่เห็นวิถีชีวิตแบบนี้เอ๊ะแต่จริงๆแล้วเขามีนะ
อืม
ใช่ครับ
เขามีของเขาซึ่งอันนี้ก็คือเป็นพระราชดำริของในหลวงด้วย
ใช่แต่ความพอเพียงเนี่ยต้องเกิดจากว่ามันอยู่ใกล้ใกล้ไม้ใกล้มือด้วยนะ
ค่ะ
ถ้าเราไปทำแปลงเกษตรที่มันห่างจากที่ทำงานหรือที่บ้านเนี่ยมันก็ความกระตือรือร้นในการที่จะให้เขาเกิดความพอเพียงมันจะไม่เกิด
ท้าให้ลองปุ๋ยอินทรีย์ฮิวมิกซ์สูตรปรับปรุงคุณภาพดินตรา TPI มีส่วนประกอบของกรดฮิวมิกช่วยให้ดินร่วนซุยพร้อมธาตุอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชเช่นไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมและปุ๋ยอินทรีย์โกรออร์แกนิกสูตรเร่งการเจริญเติบโตของพืชตรา TPI มีทั้งกรดอะมิโนกรดอินทรีย์ต่างๆและฮอร์โมนที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชเช่นออกซิน จิบเบอเรลลินและไซโตไคนินชัดเจนเพิ่มผลผลิตแก้วิกฤตเกษตรกร ปุ๋ยอินทรีย์ฮิวมิกสูตรปรับปรุงคุณภาพดินและปุ๋ยอินทรีย์โกรออร์แกนิกสูตรเร่งการเจริญเติบโตของพืชตรา TPI พร้อมจำหน่ายแล้วต้นปี 2554 ผู้ที่สนใจหรือต้องการเป็นตัวแทนจำหน่ายติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 02 285 5090 02 085 5090
ทุกย่างก้าวของการเติบโตล้วนมีความสำคัญ เราเชื่อมั่นในเส้นทางที่ก้าวเดิน บนความตั้งใจจริง ที่จะส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดี ควบคู่กับการดูแลสิ่งแวดล้อม เพื่อประโยชน์สูงสุดต่อสังคม และคนไทยทุกคน เติบโตร่วมกันได้อย่างยั่งยืน PTT Global Chemical หนึ่งใน 10 บริษัทชั้นนำของโลก ด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืนในกลุ่มธุรกิจเคมีภัณฑ์จาก DJSI
หยุดโลกร้อน สร้างคุณภาพชีวิตด้วยปุ๋ยอินทรีย์ TPI
ครับผมจากตอนที่เราคุยกันมาถึงตอนนี้แล้วเนาะก็ทำให้เห็นว่าโอ้โหอันนี้ก็คือสามารถเลี้ยงกำลังพลได้ สามารถเลี้ยงกำลังพลได้เท่าไหร่ครับ
อันนี้ต้องถามคนทำเลยว่านะครับเพราะว่าพี่เนี่ยเป็นส่วนของกำหนดนโยบาย
อ๋อครับ
หาตลาดให้ส่วนลูกน้องที่ทำจริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมให้ทางผู้กองธนสินกับจ่าเสริมศักดิ์เป็นคนตอบคำถามดีกว่านะครับ
สวัสดีครับผู้กองธนสิงห์และจ่าสมศักดิ์
เริ่มจากตรงไหนคะน้องแชมป์
โอเค ผมอยากรู้ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยผักแต่แบบนี้นะฮะจริง ๆ แล้วมันไม่สามารถที่จะปลูกซ้ำที่ได้นะครับ ตอนนี้ปลูกถั่วฝักยาว หลังจากนี้เราจะปลูกอะไรต่อไป เรามีวิธีการดูแลยังไงครับผม
ที่จริงเรามีแผนว่าจะปลูกหน่อไม้ฝรั่งนะครับแต่ต้องดูว่าจะกำลังศึกษาว่าดินมันเหมาะกับหน่อไม้ฝรั่งหรือเปล่ากำลังศึกษาว่าต้นทุนการผลิตมันคุ้มค่าหรือเปล่า หรือไม่ก็เราอาจจะปลูกประเภทพวกไม้ที่ยืนต้นสักหน่อยไม้ล้มลุกประเภทมะละกอตอนนี้เห็นไหมเรากำลัง ลงมะละกอแล้วครับเพราะว่ามะละกอสามารถเลี้ยงดูกำลังพลแล้วก็ ชาวบ้านทั่วไปก็คือ พวกกำลังพลที่อยู่ด้านนอกของที่ควบคุมเนี่ยสามารถมา เอาไปทานได้ สมมติว่าแปลงเนี้ยนะฮะแปลงนี้ตอนแรกเป็นแปลงที่ เราไม่หวังนะฮะลูกน้องผมเนี่ยแปลงเนี้ยที่ผมใช้ EM นะเนี่ย ลูกน้องผมปลูกแบบว่าเอาไม้หลักสั้นๆกล่าวว่าคงจะไม่โตอะนะแล้วคงจะไม่ได้ผลผลิต
โอ้โห
ทั้งแปลงนี่จะเหลืองเลยนะ
แล้วครับ
เลยต้นก็จะผอม
ค่ะ
เลยคิดว่า เอ๊ะมันน่าจะใช้ไอ้ ปุ๋ยอินทรีย์ก็คือ EM นะ
ครับ
มาฉีดมาพอฉีดพ่นเนี่ยจากที่ว่าต้นเหลืองดินเนี่ยเหลืองหมดเลยเนี่ยเลยกลายเป็น มันดกซะจนไอ้นะใช้ปุ๋ยอินทรีย์ฮะ
ถ้าพูดถึงสวนเกษตรทั่วไปเนี่ยอันนี้เนี่ยคุณผู้ชมสังเกตไหมว่าเขาจะยกร่องเขาเรียกว่ายกร่องสวน
ยกร่องครับ
ทำไมเราถึงเลือกวิธีนี้แล้วไอ้คูข้างๆนั้นมันคือคูอะไรคะ
ถ้าเรายกร่องเนี่ยการระบายน้ำ นะเรามุ่งเน้นเรื่องการระบายน้ำเวลาเราปลูกพืชบางชนิด บางอย่างเนี่ยเวลาเรารดน้ำเขา ไม่ชอบที่จะ ให้น้ำมันขังท่วม
ครับ
ประมาณนี้แล้วประโยชน์อีกอย่างหนึ่งคือเวลาถ้าเรายกร่องแบบนี้ เราสามารถ ใช้เศษวัสดุ ใช้เศษพืชเศษอะไรเนี่ยฝังไปแล้วก็ใช้ EM ลด นะใช้น้ำ EM ที่เราขยายมาเนี่ยลด แล้วดินกบ เราปลูกพืชปุ๊บ จังหวะพืชเติบโต นะในช่วงที่พืชเติบโตเนี่ย
ค่ะ
ขยะไอ้พวกเศษวัสดุอะไรที่เราฝังไว้เนี่ย
ครับ
มันก็จะย่อยสลายเป็นปุ๋ยดินในลักษณะเนี้ย
ย่อยสลาย
มันจะมีค่าเป็นด่างเยอะครับ
ครับ
มีค่าเป็นด่างเยอะ
อ๋อ
เราก็จะปรับปรุงถ้าเราจะปลูกหน่อไม้ฝรั่งเนี่ย
ครับ
หน่อไม้ฝรั่ง นิสัยของเขาเขาจะต้องการที่ดินร่วนซุยไม่อุ้มน้ำน้ำจะไหลผ่าน
ครับ
ถ้าเราจะต้องการจะปลูกหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยเราก็ต้องหา เขาเรียกขี้เถ้าแกลบครับผสมคลุกในอัตราส่วน1 ต่อ 1เพื่อ เพิ่มเร่งการระบายน้ำไอ้แกลบดำเนี่ยมันมีคุณสมบัติคือช่วยระบายน้ำ
ค่ะ
ครับ
กับ ซึมซับ ความชื้นคือเขาจะ
ครับผม
อ๋อ
อยู่ในตัวเดียวกันเลย
คือหมายถึงว่ามันจะทำให้ดินไม่แห้งอะเนาะมัน
ครับ
ทำให้ดินไม่แห้งแล้วก็
ก็จะแบบดินชื้นช่วยในเรื่องดินชื้นตลอดเวลา
ไม่ให้ดินอุ้มน้ำมากเกิน
ครับผมจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่าอันนี้คือดินมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วตั้งแต่มาเลย
อ๋อ
ครับผม
ใช่ไหมครับถ้าสมมุติว่า ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ของ TPI ก็คือตัว pH 11 นะครับก็คือมันจะปรับสภาพ
ค่า pH
ค่า pH ในดินให้มันเป็นค่ากลาง
ในตัว ครับ
นะครับ
แสดงว่าสภาพดินนี้ได้มีการตรวจค่า pH ดินไว้แล้วไหมคะจอห์นหรือว่าจริงๆแล้วไม่เราสังเกตด้วยตา
จริงๆแล้วเราไม่เคยตรวจครับเราก็คือประเมินค่าด้วยสายตากับ
ก็คือถ้า
เวลาเราเพาะปลูกไปแล้วเนี่ยมันความเจริญเติบโตของต้นพืชเนี่ยเราก็จะดูทุกที่ตรงนั้นครับ
อ๋อ
หมดเวลาแล้วนะครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเราก่อนนั่นก็คือหยุดโลกร้อนสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีด้วยปุ๋ยอินทรีย์ TPI ครับ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะ PTT Global Chemical ค่ะพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งเพื่อคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืนค่ะ
ครับครั้งหน้าผู้พันการยังอยู่กับเราต่อนะครับใครที่อยากจะ ทำเกษตรอินทรีย์แบบนี้นะครับติดตามในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วครับขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ